นิทานอีสปเรื่องกากับนกยูงกาตัวหนึ่งเก็บขนของนกยูงที่หล่นเกลื่อนกลาดมาได้ มันจึงนำขนของนกยูงมาติดที่หางของมันและออกไปเดินเล่นใกล้กันฝูงนกยูง เมื่อนกยูงตัวอื่นๆในฝูงเห็นว่ากาไม่ใช่นกยูงจริงๆ จึงพากันรุมจิกตีและรุมถอนขนปลอมของกาจนหมด เจ้ากาจึงรีบวิ่งกลับไปยังฝูงของมัน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนำมาซึ่งความไม่พอใจให้กับกาตัวอื่นในฝูงเป็นอย่างมาก กาตัวหนึ่งจึงพูดกับมันว่าแค่เพียงขนนกสวย ไม้ยมกไม่สามารถทำให้เจ้ากลายเป็นนกที่งดงามได้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสวยงามไม่ได้เกิดจากการประดับตกแต่งเพียงอย่างเดียว พุทธภาษิตการย่อมล่วงไปราตรีย่อมผ่านไปชั้นแห่งวัยย่อมละลำดับไปผู้เล็งเห็นภัยในมรณะนั้นพึงทำบุญอันนำสุขมาให้